พวกคุณใช่ไหม กลุ่มคนที่เข้าข่ายว่าอาจจะมีความเสี่ยงเป็น psychopath ได้ หน่วยงานของเราต้องการจะตรวจสอบพวกคุณนิดหน่อย ด้วยแบบทดสอบ psychopath โดยเฉลยจะอยู่ที่ท้ายคลิป คำถามวันนี้ง่ายๆ ฟังเรื่องราวต่อไปนี้ แล้วจะมี choice ให้พวกคุณเลือก ณ terrace ของคาเฟ่แห่งหนึ่ง หน้าสถานีรถไฟ เวลาล่วงบ่ายสามโมงไปเล็กน้อย ผู้คนเดินขวักไขว่เหมือนเช่นเคย ผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่โต๊ะ เปิดแล็ปท็อปเครื่องเล็ก นั่งทำงานอยู่ ข้างกายมีแก้วกาแฟลาเต้ บางครั้งเธอก็ละสายตาจากหน้าจอเพื่อมองไปรอบๆ ที่โต๊ะตรงข้ามมีคนสองคนที่ดูเหมือนเป็นนักเรียนนั่งอยู่ คนหนึ่งกำลังเล่นมือถือพลางหัวเราะเสียงดัง ส่วนอีกคนเปิดหนังสือเรียน และกำลังอธิบายอะไรบางอย่างด้วยสีหน้าจริงจัง อาจารย์บอกว่าตรงนี้จะออกสอบนะ เอ๊ะ จริงดิ ช่างเหอะ มาดูรูปนี้ดีกว่า โคตรตลกเลยว่ะ พร้อมกับหัวเราะ เสียงบทสนทนาดังลอยมาให้ได้ยิน เสียงดนตรีแจ๊สที่เปิดคลอออกมาจากในร้าน ผสมผสานไปกับเสียงหัวเราะทุ้มต่ำของพนักงานบริษัทที่ยืนคุยกันอยู่ตรงหน้า terrace จู่ๆลมก็พัดมาทำให้กระดาษเช็ดปากที่วางอยู่ข้างผู้หญิง ปลิวตกลงพื้น นี่ครับ ชายหนุ่มที่เดินผ่านมาพอดี ก้มลงเก็บแล้วยื่นให้ ผู้หญิงทำหน้าตกใจเล็กน้อย แต่ก็ยิ้มตอบทันที พร้อมกับพูดว่าขอบคุณค่ะ ใบไม้ริมทางสั่นไหวเบาๆ มีเสียงหัวเราะของเด็กเล็กแว่วมาจากที่ไหนสักแห่งที่ฝั่งตรงข้ามของคาเฟ่ พนักงานส่งของขี่จักรยานรีบเร่งผ่านไป ทิวทัศน์ยามบ่ายสามโมงช่างเงียบสงบและรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก คำถามคือ ถ้าคุณสามารถต่อยใครก็ได้ในที่นี้หนึ่งที คุณจะเลือกต่อยใคร และอย่าลืมรายงานระดับความเป็น psychopath ของคุณที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเจอกันเรื่องหน้า